ค่ำคืนอันเงียบสงบ พวกเราล้อมวงกินข้าวกัน หลังกินข้าวอิ่ม นั่งจิบน้ำชา เที่ยงคืน มีเพื่อนคนหนึ่งคอยซ้นดุ้นฟืนเข้ากองไฟ ก่อนที่ทั้งหมดจะเข้านอนกัน ช่วงกลางดึกต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะฝนทำท่าจะตก ผมเองได้ชันกายลุกขึ้นนั่ง เหลียวมองดูรอบๆ มีดวงไฟดวงหนึ่งเคลื่อนที่ไปช้าๆ ลอยขึ้นลอยลง สูงประมาณ 2 เมตร และใกล้ๆ กันก็มีอีกดวงลอยตามมาติดๆ แต่แม่เจ้า มันลอยเข้ามาหาผม มันลอยเข้ามา แสงมันสว่างจนตาผมพร่ามัว ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงสักแอะ จิตของผมตกอยู่ในภวังค์ ผมพยายามควบคุมตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนได้ และหลังจากนั้นแสงสว่างจากไฟฉายของใครสักคนสว่างวาบขึ้นมา พร้อมกับดวงไฟสองดวงนั้นที่ลอยไปปรากฏที่ลำห้วยฝั่งตรงข้ามนั่นเอง คืนนี้เสียงเลไลบรรเลงขับกล่อมราตรี เมฆฝนบางๆ ลอยเคว้งคว้างอยู่บนท้องฟ้า ผมเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ตัว และตื่นผวาขึ้นมา เมื่อมีเสียงไก่ป่าขันขึ้นในตอนดึก ผมนั่งห้อยขาสบาย ล้วงผ้าห่มออกมาห่ม เสียงนกกลางคืนร้องกุ๊กกรู ถึงจะมีเสียงแปลกๆ จนทำให้ขนหัวลุก คนจิตอ่อนมักตีความเป็นผีโป่ง ผีป่า แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เสียงสัตว์ชนิดหนึ่งย่ำเท้าสวบสาบ เสียงเดินนั้นกลับหยุดนิ่ง มันเงียบสงบ ผมนอนลงบนเปล ไฟฉายเตรียมพร้อม อีกมือกำอาวุธสำรองเอาไว้ แสงไฟฉายวาดขึ้นไปที่ต้นไม้ข้างๆ แล้วค่อยๆ วาดลงพื้น แต่แม่เจ้า ดวงตาสีแดงเรืองอมเขียว สะท้อนแสงไฟฉายวาบเข้ามา มันคือตัวอะไร มันก็คือกวางหนุ่มนั่นเอง เวลาเกือบจะเที่ยงคืน พรานป่าแยกย้ายกันเข้านอน มีพรานบางคนสาดแสงไฟฉายรอบๆ แคมป์ และทันใดนั้น เขาก็สาดไฟฉายไปเจอกับสัตว์อะไรสักอย่างเข้า มีเพื่อนของเขากระซิบเบาๆ บอกว่า คงจะเป็นชะมด หรือไม่ก็พวกเสือป่า เสือกรูด แสงไฟฉายพุ่งเป็นลำบริเวณขอนไม้ตะเคียนที่ล้มอยู่ ดวงตาสีแดงวาวเป็นประกาย เริ่มขยับเคลื่อนไหว พรานป่าไม่รอช้า ยกลูกซองขึ้นยิง ปัง พอสิ้นเสียงปืน ดวงตาคู่นั้นก็หายไป นกระวังไพรร้องสนั่นป่า เสียงร้อง อ้อ อืม ดังก้องป่า แสงไฟฉายส่องไปปะทะร่างสีดำสนิท ยืนแยกเขี้ยวตระหง่านอยู่บนขอนไม้ ก่อนที่มันจะกระโจนหายพรึบเข้าไปในป่านั่นเอง ป่าทึบเชิงเขา พอหมดแสงสุดท้ายของวัน ก็พลันมืดสนิทเหมือนตอนดึกๆ แต่ตอนนี้มันคือช่วงหัวค่ำเสียงสัตว์ป่านานาชนิดร้องกันไม่ขาดระยะ เดี๋ยวก็มีเสียงเก้งเดี๋ยวก็เสียงกวาง ทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง นานๆถึงสลับกับเสียงเห่าหอนของหมาในที่แทบจะไม่ขาดเสียง คือพวกนกกลางคืน ทั้งนกกุ๊กหรือนกเค้าแมวเสียงกู้ฮุกกู้ฮุกแทรกสลับกับเสียงเหล่าสัตว์เวลาผ่านไปไม่นานเสียงก็เงียบกริบสงบนิ่ง เสียงฮู ของเจ้าป่าได้ดังขึ้น มันร้องคำรามเป็นระยะทั่วทั้งค่ำคืนแห่งนั้นนั่นเอง กลางดึกกระท่อมปลายนา ลุงมียายสาและไอ้ทองปูเสื่อนอนอยู่บนกระท่อมกองไฟที่ก่อไว้บริเวณคอกควายยังส่องสว่าง ลุงมีคอยลุกขึ้นไปเติมฟืนอยู่เสมอ สัญญาณแห่งชายป่าส่งเสียงธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ส่วนรอบๆกระท่อมก็ไม่ขาดเสียงจิ้งหรีดและแมลงกลางคืน เสียงเก้งร้องด้วยความตกใจ พร้อมกับเสียงเห่าหอนของหมาใน มันเห่าอยู่สักพักก็แปลเปลี่ยนเป็นหอน ตายายและหลานนอนฟังหมาหอนอยู่ครู่ใหญ่ อยู่ๆก็มีเสียงแปลกปลอมดังขึ้นมา มันเป็นเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกฟังดีๆมันอยู่ไม่ไกล เงี่ยหูฟังมันได้ยินถนัดชัดเจนทั้งสามคนนั้นได้แต่นอนนิ่งๆจนถึงเช้านั่นเอง เสียงวิววิวเหมือนคนผิวปาก คล้ายๆเสียงขลุ่ย ดังลอยมาตามอากาศยามดึก เสียงประหลาดนั้นไม่มีใครสนใจ แสงดวงตาประหลาดเหมือนลูกไฟ มันลอยนิ่งๆอยู่กับที่ไม่หายไปไหน พรานป่าลั่นไก ปังปัง แต่แม่เจ้า แสงลูกไฟนั้นไม่หายไปไหน เสียงอุทานของใครคนหนึ่งก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า หรือมันจะเป็นผีโป่งวะ พรานป่า ทำหน้าตาตื่นตกใจ พร้อมกับสายแสงไฟไปที่ลูกไฟดวงนั้น แต่แม่เจ้ามันหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอยนั่นเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ว่า เคยมีนักท่องเที่ยวตกหน้าผาที่ภูกระดึงหรือไม่ เพราะภูกระดึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวก็มีแต่วัยรุ่น และบางคนก็ชอบดื่มกิน และจะเคยมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้หรือไม่ ซึ่งผมก็ได้คำตอบมาว่า เคยมีอยู่หลายครั้ง แต่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน บ้างก็เสียชีวิต บ้างก็รอดมาได้แบบแปลกๆ แต่ปัจจุบันก็ไม่มีใครตกหน้าผาที่ภูกระดึงอีกเลยนั่นเอง ท่านรู้หรือไม่ พรานป่า ดื่มเลือดกระทิงต่างน้ำทำไม ซึ่งมีเรื่องเล่าผ่านกาลเวลามาว่า การล่ากระทิงในสมัยก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงกว่าจะล้มมันได้ จนทำให้พรานป่าเกิดหิวกระหายน้ำขึ้นมา ต้องการน้ำแทบตายในห้วงเวลานั้น ซึ่งไม่มีอะไรที่สามารถทำให้พรานป่าจะมีชีวิตรอดได้ นอกจากการดื่มเลือดกระทิงต่างน้ำนั่นเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านเคยได้ยินเสียงแว่วมาจากกลางป่าลึกหรือไม่ บ้างก็เป็นเสียงมโหรีปี่พาทย์ในท่วงทำนอง เพลงช้าเศร้า ฟังดูดีๆ มันไม่ใช่เพลงไทยแน่ๆ มันน่าช่างประหลาดใจอะไรเช่นนี้ ที่อยู่ๆในวันนี้ ต้องมาประสบพบเจอกับเรื่องราวที่แสนประหลาดใจ เสียงบ่นพึมพำดังมาไม่หยุดทำให้เสียงหัวใจในขณะนั้นเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เสียงนั้นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แต่สุดท้าย เสียงต่างๆ ก็กลับกลายเป็นเสียงป่า เสียงเหล่าสับสัตว์ ริ่งหลีด และลองในนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่าเมื่อครั้งป่ายังคงเป็นป่า ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแมกไม้เถาวัลย์ที่ปกคลุมเขียวครึ้มนั้น ในช่วงปลายฤดูหนาวราวๆเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับเจ้าลายพาดกรในการออกหาคู่เพื่อผสมพันธุ์ จึงถือได้ว่าเป็นช่วงที่อันตรายต่อเหล่าพรานป่าเป็นอย่างมาก และมีอีกเรื่องหนึ่งที่พรานป่าถือเป็นเรื่องเคล็ดลางในการออกป่าล่าสัตว์ นั่นก็คือ หากนอนหลับแล้วฝันว่าได้เข้าไปในบริเวณวัด ได้กราบพระพุทธรูป หรือฝันว่าได้สนทนาธรรมกับพระสงฆ์ในเช้าวันรุ่งขึ้น พรานป่าเองจะไม่ออกป่าล่าสัตว์ เพราะออกป่าไปแล้วก็จะไม่สามารถได้เนื้อกลับมาบ้านนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่าสำหรับเรื่องราวเป็นประสบการณ์ของพรานป่าท่านหนึ่งท่านได้ออกป่าตามปกติของหน้าที่ของพรานป่าสำหรับวันนี้พอเข้าป่าได้ไม่นานนักพรานป่าท่านนี้ก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่อยู่เหนือธรรมชาติยากที่จะอธิบายนั่นคือพรานป่าได้เจอกับวัตถุบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณโขดหินมันเป็นวัตถุสีน้ำตาลออกสีเหลืองๆกำลังผุดๆโผล่ขึ้นมาพรานป่าท่านนี้ค่อยๆเดินเป็ดออกจากต้นกระบากใหญ่เจ้าวัตถุนั้นปรากฏเด่นชัดขึ้นและค่อยๆยืนตั้งงานบนโขดหินโอ้แม่เจ้ามันไม่ใช่เจ้าลายพาดก่อนมันไม่ใช่หมีป่านั่นมันพระภิกษุทำไมท่านมาอยู่กลางป่าแบบนี้ได้พรานป่าพยายามตะโกนเรียกคูบาคูบาแต่พระรูปนั้นก็ไม่ยอมหันหน้ามาและหลังจากนั้นพรานท่านนี้แค่ก้มหน้าลงชั่วพริบตาภาพของพระภิกษุก็อันตรธานหายวับเข้าไปในโขดหินใหญ่นั่นเอง เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ลี้ลับในป่าของพรานป่าท่านหนึ่งซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ป่ายังคงอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าอยู่เยอะแยะมากมายในป่าหลากหลายพื้นที่และเรื่องราวเรื่องนี้พรานท่านนี้ได้ออกป่าเพื่อล่ากระทิงเวลาผ่านไปจนถึงตอนดึกสงัดอยู่ดีๆก็มีกระทิงลงมากินน้ำในลำธารซึ่งบริเวณใกล้ๆก็จะมีโขดหินระยะจากที่พรานนั่งอยู่บนห้างก็ไม่ไกลมากนักมันเป็นระยะทำการของพรานป่าอยู่แล้วเวลาผ่านไปไม่ถึง10 วินาทีพรานท่านนั้นก็ได้ลั่นไก ปังกระทิงโทนร้องอุ๊ขึ้นมามันล้มลงโครมลงไปในลำธารน้ำกระเซ็นไปทั่วทั้งบริเวณแห่งนั้นเสียงมันดังสนั่นป่าพรานป่าอัดดินปืนเข้าไปอีกครั้งและในตอนนั้นเขามั่นใจมากว่าเขายิงโดนเป้าหมายเต็มๆแต่โอ้แม่เจ้าแสงไฟของเขาสายไปมาแต่กลับไม่พบร่างสีดำทะมึนของเจ้ากระทิงโทนตัวนั้นมันหายไปไหนพรานป่าเขามั่นใจว่ากระทิงโดนยิงเข้าเต็มๆพรานป่าตกใจจนตัวชากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระยะที่พรานป่าท่านนี้นั่งอยู่บนห้างมันก็ไม่ได้ไกลอะไรซึ่งระยะไม่เกิน20 เมตรด้วยซ้ำเจ้ากระทิงมันหายไปไหนพรานป่าฉุกคิดขึ้นมากับเรื่องราวอาถรรพ์ในป่าทั้งเรื่องราวเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งเรื่องราวของเสือสมิงมันคอยหลอกหลอนเข้าไปในห้วงเวลานั้นพรานป่าตัวสั่นเทาด้วยความเกรงกลัว ต่ออำนาจอันลี้ลับ เวลาผ่านไปพอรุ่งเช้าเท่านั้น พรานป่าก็ลงมาจากห้าง แล้วก็เดินไปตรวจสอบร่องรอยของเจ้ากระทิงตัวโตตัวนี้ มันไม่มีปรากฏรอยกีบเท้าของสัตว์ใหญ่เลย มีเพียงรอยสัตว์ไม่ใหญ่มาก เช่นพวกหมูป่าเก้งกวาง ที่มันลงมากินน้ำในเวลากลางคืน พรานป่าได้เห็นแบบนั้น มันยิ่งทำให้เขาขนลุกซู่ขึ้นมาเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ มันเกิดขึ้นได้เสมอ พรานป่ามือใหม่ย่อมจะกลัวกับเหตุการณ์แบบนี้ อำนาจลึกลับมันมีอยู่ทุกป่าทุกเขา แต่พรานเจนป่าที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วหลายปี พวกเขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเอง เรื่องราวหมูป่ากินเด็กมีให้ได้ยินในสมัยก่อนนะครับ เมื่อย้อนไปมากกว่า 50 ปี สำหรับเรื่องเล่านี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่รับรู้กันแค่ในหมู่บ้านป่า บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าหมูป่าจะกัดกินคนได้ แต่ด้วยนิสัยของหมูป่ามันค่อนข้างดุเทียบได้เหมือนกับพวกหมีควาย หมาจิ้งจอก และเสือเจ้าป่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณไร่ของชาวบ้าน เมื่อพ่อแม่ของเด็กได้เข้าไปทำไร่ และผูกเปลูกไว้ไม่ห่างจากพวกเขามากนัก แต่ด้วยความเผลอเลอของพ่อแม่ พวกเขาเองไม่ได้มองที่เปลของลูกน้อย ทันใดนั้นเจ้าหมูโทนดุร้ายก็เข้ามาคาบลูกน้อยไป พอพ่อแม่หันมาเจอ เจ้าหมูโทนก็คาบลูกน้อยวิ่งเข้าไปในป่า พ่อเด็กวิ่งไปหยิบปืนแก๊ปวิ่งตาม แต่ด้วยความรกทึบของป่าทำให้พ่อเด็กวิ่งตามไม่ทัน หมูโทนคาบลูกน้อยกัดกินกล้ามเนื้อเด็กจนขาดหลุดลุ่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพ่อแม่ของเด็กไม่สามารถช่วยลูกของพวกเขาได้นั่นเอง เรื่องราวเสือดาวร้องคำรามขู่ค่าง บนต้นมะค่าโมงนั้นมันน่าเหลือเชื่อมากนะครับ เพราะแอดมินก็ไม่นึกว่าค่างที่อยู่บนยอดไม้สูงๆบนต้นมะค่าโมงนั้น มันจะตกเป็นเหยื่อของเสือดาวได้ แม้ว่าเสือดาวมันจะปีนต้นไม้ได้ แต่มันก็ไม่ได้คล่องแคล่วเท่ากับพวกลิงพวกค่าง ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ได้ถูกบอกเล่ามาจากพรานป่าในสมัยก่อนว่าเสือดาวมันจะแอบซุ่มนอนเล่นบนคาคบไม้ที่อยู่ใกล้ๆเหล่าฝูงค่างที่กำลังหากินผลไม้ป่าอยู่ เสือดาวมันฉลาด มันร้องขู่คำราม พอฝูงค่างได้ยินก็พากันแตกตื่น วิ่งพล่านไม่มีจุดหมาย บางตัววิ่งขึ้นบน บางตัววิ่งลงล่าง และนั่นก็เป็นเคราะห์ร้ายของค่าง พอเจ้าเสือดาวมันฉลาด มันคอยดักตะปบแล้วก็คาบค่างเคราะห์ร้ายเอาไว้ในปากของมันนั่นเอง ประสบการณ์พรานป่าได้ถูกสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่น เช่นการนอนบนห้าง การนอนกลางป่าโปร่งๆ ซึ่งจะมีวิธีป้องกันภัยที่แตกต่างกันออกไป สำหรับเรื่องราวนี้เป็นเทคนิคหรือวิธีการที่พรานป่านอนบนพื้นดิน และพรานป่าเองก็ใช้เทคนิคในการป้องกันภัยอันตรายจากเหล่าสัตว์ป่า อสรพิษ หรือแม้กระทั่งยุง สัตว์ร้ายในป่าที่ไม่อาจมองข้ามได้ เอาละครับ ลองมาฟังเทคนิคของพรานป่ากันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคที่ 1 พรานป่าจะจุดกองไฟไว้รอบๆแคมป์เพื่อป้องกันเหล่าอสรพิษงูร้ายที่จะเลื้อยเข้ามาในแคมป์ในตอนที่พรานป่านอนหลับ เทคนิคที่ 2 พรานป่าจะปูใบสะเดาสดบนพื้นดินที่เป็นที่นอนเพื่อป้องกันพวกยุงป่ากัดและปล่อยเชื้อมาลาเรียนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่าสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างหาชมได้ยากสำหรับพรานป่าในสมัยก่อนนะครับ นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างงูเหลือมกับเสือดาว ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เป็นการบอกเล่ามาจากพรานป่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่าพวกเขาเคยเห็นงูเหลือมกำลังรัดเสือดาวเอาไว้ในวงขนดของมัน ขาหลังของไอ้ดาวเหยียดตรง ขณะนั้นไอ้ดาวมันก็ไม่ยอมฝังเขี้ยวลงบนลำตัวของเจ้างูเหลือมบริเวณตรงลำคอ มันไม่อยู่นิ่ง มันขย่ำแล้วขย่ำอีกสะบัดซ้ายสะบัดขวา การต่อสู้ในครั้งนั้นกินเวลาไปเกือบๆ2 ชั่วโมงด้วยกัน และท้ายที่สุดนั้นไอ้ดาวก็กระดูกเละไปทั้งตัว พรานป่าเชื่อว่าเขี้ยวเสือดาวเป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีปีศาจได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่าสำหรับเรื่องนี้ถือเป็นประเพณีของพรานป่านะครับ โดยพวกเขาเชื่อเมื่อมีการหยุดพักอยู่กลางป่า ถ้าหากมีสัตว์ป่าเข้ามาอยู่ในเขตพักค้างแรมแล้วก็ พรานป่าจะไม่ยิงหรือทำร้ายสัตว์ป่าเหล่านั้น ก็เพราะเชื่อว่าสัตว์ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนก็คือตัวแทนผีเจ้าป่าเจ้าเขา เข้ามาผูกมิตรไมตรีสำหรับสัตว์ป่าเหล่านั้นเองก็จะมีกิริยาท่าทางถ่อมตัว เข้ามาโอภาปราศัยถึงแคมป์ที่พักแรมสำหรับอาชีพพรานป่าแล้ว ต้องบุกเข้าถิ่นผีถิ่นสัตว์อยู่เป็นประจำนั้น ก็จะไม่ทำร้ายผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตัวแบบสัตว์เหล่านั้นนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่าสำหรับเรื่องราวนี้ถือเป็นเคล็ดลับของเหล่าพรานป่าเลยนะครับสำหรับการเข้าป่านั้น พรานบ้านป่าก็จะพกมะกรูดกระเทียมไปด้วย เพราะเจ้าสองสิ่งนี้สามารถทำเป็นน้ำวิเศษทำให้เหล่างูอสรพิษหยุดชะงักตาฝ้าฟางได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียว พรานบ้านป่าบอกว่าบีบน้ำมะกรูดใส่น้ำธรรมดา 5 ลิตร ยิ่งเข้มข้นมากก็ยิ่งได้ผล พร้อมกับซอยผิวมะกรูดลงไปแช่อีกด้วย และให้ดีมีกระเทียมทุบแช่ลงไปอีก น้ำวิเศษนี้ทำให้งูที่ดุร้าย กลายเป็นงูที่หยุดนิ่ง ไร้พิษสงชั่วพริบตา งูอสรพิษเอง ตาจะฝ้าฟางลงชั่วขณะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลิ่นของมะกรูดกระเทียมจางลงไป เจ้างูอสรพิษก็จะกลับมามองเห็นได้อีกนั่นเอง เรื่องเล่าจากพรานป่า เรื่องผิดป่าสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านป่าเมื่อหลายสิบปีก่อน การออกป่าของเหล่าพรานป่านั้นต้องเคร่งครัดในข้อห้ามต่างๆ พรานป่ากระทำทั้งก่อนเข้าป่าและอยู่ในป่า ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็น่าจะนำไปสู่การผิดป่าสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ พรานป่าต้องเจอกับเรื่องราวในป่าที่ชวนขนหัวลุกน่ากลัว ไม่ว่าจะมีเสียงคนคุยกันมาจากสันเขา เสียงหมาเห่าหอนในป่า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แปลกและพฤติกรรมของพรานป่าเอง บางคนก็หัวเราะร่วน หน้าตาซีดเสียว เสียงหัวเราะชอบใจของกลุ่มคนที่อยู่ไกลๆ ไม่มีที่มาที่ไป เสียงนกเงือกร้องอยู่บนยอดไม้ลมพัดโชยวูพร้อมกับเสียงคนที่กู่ก้องอยู่บนเนินเขา หัวใจของพรานป่ามันหวาดสยองนั่นเอง ภัยจากป่า รังแตนใหญ่แมลงร้ายที่แฝงอยู่ในป่า ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปสำหรับพรานป่าแล้วแมลงตัวน้อยชนิดนี้มีพิษสงอยู่พอสมควร มันจะพยายามที่คอยเฝ้าดูภัยที่จะเข้ามาถึงรังของมันสำหรับเช้าวันนี้ พรานป่าได้ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ แต่ด้วยความโชคร้ายดวงซวยในวันนี้ เขาต้องเดินไปเตะเข้ากับรังแตนใหญ่ มันบินพรึบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เสียงปีกของพวกมัน เสียงดังหวืออย่างต่อเนื่อง มันเกาะที่ซอกคอทิ่มเหล็กใน อีกหลายตัวบินกรูออกมาจากรังรุมต่อยหน้าข้อแขน จนพรานป่าสะดุ้งเฮือก รีบวิ่งป๋อผ่านป่าผ่านดง จนไปสะดุดกับตอไม้ล้มพลักนั่นเอง